สวัสดีครับกับผมอาสาสมัครทหารพรานสัพพัญญูแสนประสิทธิ์ตำแหน่งพลปืนเล็กกับผมรู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้รับใช้ชาติในห้วงรับราชการเป็นอาสาสมัครทหารพราน ประจำการสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบเอ็ด กับผมภูมิใจมากครับ ที่ได้ทำงานตอบแทนแผ่นดิน ได้รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กับผมขอขอบพระคุณท่านพันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดที่ให้กับผมได้มีโอกาสสานฝันสู่เส้นทางการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก จัดให้มีการติวสอบนักเรียนนายสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับอาจารย์ผู้ที่มีประสบการณ์ในแต่ละวิชาให้กับกับผมเพื่อเตรียมตัวสอบก่อนฝึกสมอง ทดสอบความรู้และให้โอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน และต่อยอดสู่เส้นทางการรับราชการทหารอาชีพต่อไปในอนาคต จากนโยบายผู้บัญชาการทหารบกให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังพลในทุกระดับ ที่มุ่งหวังในการพัฒนากำลังพลต้นน้ำเข้าสู่เส้นทางของทหารอาชีพอย่างเป็นระบบ เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นและเพิ่มสิทธิพิเศษเพื่อต่อยอดสู่การรับราชการทหารต่อไป กับผมขอสัญญาว่าจะตั้งใจศึกษาหาความรู้ในโรงเรียนให้ได้มากที่สุด ก้าวสู่การเป็นข้าราชการทหารอย่างเต็มภาคภูมิ และขอสัญญาว่าจะเป็นข้าราชการที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป
สวัสดีครับกะผมอาสาสมัครทหารพรานกฤษดาเสนานุชตำแหน่งพลลาดตระเวนกะผมรู้สึกดีใจ มากที่มีโอกาสรับใช้ชาติในช่วงรับราชการเป็นอาสาสมัครทหารพรานประจำการสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดกะผมภูมิใจมากครับที่ได้ทำงานตอบแทนแผ่นดินได้รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครอบครัวของผมทำอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำสวนผมอยากเป็นข้าราชการ ผมเลยจึงมาสมัครเป็นอาสาสมัครทหารพรานกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดสอบติดนักเรียนนายสิบสายงานสัสดีกะผม ขอขอบพระคุณท่านพันเอกอุทัยนิเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สิบเอ็ด ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดที่ให้กับผมได้มีโอกาสสานฝัน สู่เส้นทางการเป็นนักเรียนนายสิบสายงานสัสดีของกองทัพบก จัดให้มีการติวการสอบ นักเรียนนายสิบสายงานสัสดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ในแต่ละวิชา ให้กับกระผมเพื่อเตรียมตัวก่อนสอบฝึกสมองทดสอบความรู้และให้โอกาสทางการศึกษา ที่เท่าเทียมกันและต่อยอดสู่เส้นทางรับราชการทหารอาชีพต่อไปในอนาคต กระผมขอบพระคุณท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกเป็นอย่างสูง ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาท่านได้ตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังป้องกันชายแดน และกองร้อยทหารพราน เพื่อรับทราบการปฏิบัติงาน และให้กำลังใจกำลังพลจากนโยบายผู้บัญชาการทหารบก ให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังพลในทุกระดับ ที่มุ่งหวังในการพัฒนากำลังพลต้นน้ำเข้าสู่เส้นทางของทหารอาชีพอย่างเป็นระบบ และเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น และเพิ่มสิทธิพิเศษต่อยอดการรับสู่ราชการทหารต่อไป
จะปิดทองหลังองค์พระ ถึงจะไม่มีใครเห็น
ทางผู้การก็ขอแสดงความชื่นชมและก็แสดงความยินดีกับน้องอาสาสมัครทหารพรานทั้งสองนาย ที่สามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก และเป็นผู้สอบเข้าได้รับการอบรมในทหารประทวนสายงานสัสดีประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ของหน่วยกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองนาย ขอเชิญชวนน้องๆสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ และอาสาสมัครทหารพรานของกองทัพบก เพื่อจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นทหารหารของชาติพิทักษ์รักษา ปกป้องประเทศชาติต่อไปรวมถึง น้องๆมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า ในการเป็นข้าราชการทหาร ด้วยการสมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบ ของกองทัพบก ซึ่งมีโอกาส ในการที่จะบรรจุรับราชการเป็นนายทหารประทวน ของกองทัพบกต่อไปครับ